ครับเด็ดทุกวันเดือดทุกคู่ที่นี่ครับช่อง
Our first fighter is from the blue corner.
8กดเลข 27 วันนี้อัดแน่นได้คู่มวยมันๆครับ
He is 19 years of age, 185 centimeters tall, with a fight record of 20 fights,
ไปเริ่มต้น กันเลยครับคู่แรกครับ พิกัด 68 กิโลกรัม
12 wins, representing Morocco. Please give it up for Asli Oussama.
นักชกจากประเทศโมร็อกโกครับอัสลีอุซามา วัย 19 ปีสูง 185 เซนติเมตร
มวยมุมน้ำเงินครับ ตัวแทนจากประเทศโมร็อกโกอายุ 19 ปีเท่านั้นครับ สูง 185 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 20 ไฟต์นี้คืออัสลีอุสซามา
ในทีมงานของเพชรสมานยิมครับ
และคู่ชกของเขามุมแดงครับ อายุ 19 ปีจากจังหวัดปัตตานีประเทศไทยครับ สูง 180 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 43 ไฟต์ชนะ 28 ขอเสียงปรบมือให้มนต์ขาว Fit to Fight Gym from Thailand. 19 years of age from Pattani in southern Thailand.
ฉันมาไกลครับแม่มาจากปัตตานีครับรายนี้
19 years of age with 23 fights. This is มนต์ขาว Fit
ชมหน้าของมนขาวฟิตทูไฟยิมนะครับ
to Fight Gym. และกรรมการบนเวทีครับ ขอเชิญคุณธนพัฒน์เสือแก้ว
หน้าที่ของอาจารย์ธนพัฒน์เสือแก้วครับจากนครสวรรค์ ครับอยู่กับเด็ดมวยเดือดทางช่อง8นะครับกดหมายเลข27ครับ เรามีนัดกันครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีแบบนี้ครับ5 ทุ่มเสร็จ19เท่ากันครับ180กับ185ลงตัวที่68กิโลกรัม
วันนี้จะร่ายมนต์เป่ามนต์ให้อัสลีหลับได้หรือเปล่าครับ สำหรับมนต์ขาว โอ้โห
โอ้ แม่จระเข้ฟาดหางเลยครับ นี่ครับชาวต่างชาติเขากล้าใช้แล้วกล้า โชว์นะครับพูดง่ายๆเลยครับเรียนรู้มายังไงใส่อย่างนั้นเอาครับเกมเปิดเลยครับ
คึกคักดีเหลือเกินครับคู่แรกของเด็ดมวยเดือดวันนี้
เอาละครับไม่ต้องบิ้วนานครับ ถ้าเป็นคอนโดหรูในใจกลางเมืองก็แม่หิ้วกระเป๋าเข้าไป อยู่ได้เลยครับสไตล์มวยช่อง8เด็ดมวยเดือดอ้าวแล้วครับหมัดเด็ดมาแล้ว เพราะฉะนั้นนักมวยไทย ต้องร้อนฉ่ำร้อนชานะครับ วาดคิ้วเขียนองค์ทรงเครื่องแต่งตัวนานนี่เสร็จทุกรายครับ นั่นครับมาแล้วครับรัวๆเอาเข้าไม่เข้าไม่รู้ ขยันเปิดเกมเข้าไว้เปิดเกมเข้าไว้ นี่คือการทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับทางช่อง8ครับ
คิดเยอะคิดนานครับมนขาว แหมอัสลิวสมานี่เดินหน้าไล่จ้วงอย่างเดียว มาเลยครับลูก back kick แหมหายตกใจหรือยังครับ ใจเต้นตึกตักตึกตักต่อยที่นี่
โดนก่อนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูหนุ่มใต้ใจเต็มหรือเปล่าแม่มุดไปมุดมา มุดไปมุดมาอุ้ย หน้าอกฮุกขวา
อ้าวโดนเหมือนกันครับทางด้านของอัสลีลากมาเสียบแล้ว
อ้าวแม่ นอกโดน ไหนได้จิ้มแล้วโอ้ยแกต่อยอะไรอย่างนี้แม่ ตื่นเต้นหรือเปล่าครับมนขาว
ต่อยออกทีวีนี่แม่อย่างว่าครับบางทีคุมสติคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับ โอ้โหเจาะล่าง แล้วดูครับกลัวซะที่ไหนครับอัสลีอุซามาเข้าไปครับป้ายหน้า ยังแทงไม่ได้ครับ
แม่ ดูยังขัดขัดเขินเขินอยู่นะครับ เอาครับดึงสติมาดิโอ้ยจะเตะก็ไม่เข้าเป้าอ้าวจะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์ยังไงดีครับยังไงดียังไงดีเอา
โอ้โห
ไปก้มหน้าก้มตาครับเอา
ประเภทมวยสูงยาวทั้งคู่นะครับ180ทั้งคู่ครับ อัสลิวสมา185ครับมนขาว180 อัปเปอร์คัต้มาอีกแล้ว
โอ ยเอาละครับมัวแต่ก้มหน้าก้มตาโดนงัดแล้วครับ เอาครับ ดึงสติกลับมาวัดหัวใจกันแล้วครับ ต้องตื่นครับไม่ตื่นไม่ได้ครับโดนไปหลายชุดแล้ว ดูการออกหมัดทักษะครับ
วันนี้มาแบบไม่กลัวครับอัสลิวสมาอ้าวแม่ไต่ตัดล่างครับ
โอ้ยโดนกวาดล่างอีกแล้ว
โอ้โหขาดความมั่นใจนี่ น่ากลัวครับสำหรับมนขาว ต้องเรียกสติเรียกสมาธิกลับมาเร็วๆครับ
มาทำท่าหายใจทางปากแล้วครับมนขาว เอาครับยกแรกผ่านไปครับดูยกที่สอง ดูไฮไลท์สวยๆก่อนครับ นี่ครับจระเข้ฟาดหางนะครับอย่างนี้ไม่ใช่ back kick นะครับ แม่ทำถูกต้องตามองศาใช่ด้วยนะครับ โอ้โหแต่ว่ายัดลูกนี้เข้าครับ นี่ครับเจอลูกงัดเข้าไปครับ ไปก้มหน้าก้มตาครับแม่ นี่ครับบรรยากาศวันนั้นแม่เมื่อไหร่จะเป็นแบบนี้อีกครับ ชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาชมนะครับ
แม่จะลุยเข้าไปเสียบเข่าเจอบิดล้มลงไปครับมนขาว กระโดดต่อยโอ้โหยิ่งต่อยยิ่งคึกครับสำหรับอัสลีอุซามา
แม่มาแบบไหนฝึกมาอย่างไรใช้ไปอย่างนั้นเลยครับดูครับ โอ้โหจะตั้งหน้าตั้งตาตีเข่าอย่างเดียวนะครับ แล้วลูกสะบัดลูกดิ้นของชาวต่างชาตินี่มาทุกทิศทุกทางนะครับ เอาครับ ล็อกแล้วล็อกต้องล็อกให้อยู่ครับและต้องรีบแต่งตัวนะครับรีบเสียบนะครับพูดง่ายๆอ้าวเร็วยกเร็วไม่ยกไม่ได้ครับนี่ครับโอ้ยแรงสะบัดนี่ครับ
โอ้แรงเยอะจริงๆครับทางด้านอัสลีอุซามา จะเปิดตำรารับยังไงดีครับมนขาวเจอหมัดลงลำตัวอีกแล้ว เริ่มมีมาบ้างครับแข้งของมนขาว เดินหน้าเข้าไปดีดแข้งซ้าย แม่ไปมุดอย่างเดียวครับโดนเข่าสิครับ ตอนนี้อาวุธของอัสลีอุสมานี่มาเป็นชุดเลยแหละครับ จิ้มลำตัวไม่ถึงโดนอีกแล้ว
เชื่อว่าแฟนๆหน้าจอช่อง8ขณะนี้อาจจะอึดอัดหน่อยครับอ้าวโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอ้าว ดูเขาต่อยครับ1 2 3 4 1 2 3 4ไม่น่ารอดไม่น่ารอดครับถ้าทรงนี้
โอ้ยืนตัวแข็งแล้วครับไหวไม่ไหวครับ งัดอัปคัต้
โอ ยเอา
น่าจะต้องนับเลยแหละครับ
ต้องนับแล้วครับถูกต้องครับนับเป็นการเบรกครับ
โอ้หายใจไม่ทันเลยครับ มนขาวฟิตทูไฟยิม
โอ้ยหมดครับหมด
อ่ะขาบฟันยางใหม่พอนะครับ
โอ้พอครับพอครับ ไม่ได้โดนอะไรครับหายใจไม่ทันมากกว่าครับ นี่ครับตะโกนด้วยความสะใจครับ ขอบคุณพระเจ้าเสียทีนึงครับนี่ครับ นี่คือชาวโมร็อกโกครับ อัสลีอุสซามาดูพลังกำปั้นครับ อาจจะเข้าไม่เข้าไม่รู้ครับแต่ว่าขยันเปิดก่อนอุ้ยงัดลูกนี้ทีเดียวครับหน้ายกเลยครับ ยกแล้วไปเลยครับ โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าแพ้หมัดครับไม่ได้แพ้อะไรครับแพ้หมัดครับ ไม่ครับ ก้มหน้าก้มตาจะเข่าอย่างเดียวครับ โอ้โห
ไม่รู้จะหนีไปไหนเลยครับมนขาว หนีไม่ออกครับ หัวซุกหัวซุนครับกรรมการ ต้องนับตอนแรกนับถึง8นะครับแล้ว ก็
But ladies and gentlemen, we have a winner by way of TKO in round number 2 from the blue corner.
นับไป 10 เลย อัสลีอุซามาครับนักชกโมร็อกโกน็อกมนขาวพีทูไฟยิมไปได้ในยกที่2ครับ ไปดูคู่ ต่อไปเลยครับในพิกัด
Ladies and gentlemen, our first fighter from the blue corner, he is 18 years of age, 172 centimeters tall, with a fight record of 30 fights, 23 wins, and 1 draw.
64 กิโลกรัมครับ
Please put your hands together for Mahdi Khajunejad from Iran.
นักสู้ใจเกินร้อยจากอิหร่านครับมาดี้คาโจเนจาร์ด วัย 18ปีครับสูง
นักมวยจากประเทศอิหร่านครับอายุ 18 ปีครับ
172 เซนติเมตร
ชกมาแล้ว 30 ไฟต์ชนะ 23 นี่คือมาดี คาจูนชาด
จากเควันมวยไทยยิมครับ
และนักมวยมุมแดงครับนักมวยจากอุบลราชธานีครับอายุเพียง 26 ปีครับสูง 178 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 71 ไฟต์ชนะ 47 และเสมอ 2 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลาทองศิษย์เอกอุบล from Thailand Representing Ubon Ratchathani province in Thailand,
เมื่อสักครู่จากปัตตานีไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูเด็กอุบลราชธานีมั่งครับ
26 years of age, this is ศิลาทองศิษย์เอกอุบล
จากใต้มาอีสาน ชมหน้าของศิลาทองศิษย์เอกอุบลครับ
และกรรมการบริษัทครับขอเชิญคุณธนาชัยจำนง
ธนาชัยจำนงครับทำหน้าที่ 26 กับ 18ครับเทียบสัดส่วนกันให้เห็นชัดๆครับ อิหร่านกับอุบลครับคู่นี้ เดี๋ยวดูครับคู่นี้จะระทึกใจขนาดไหนครับ
ประเภทขุนเข่าอยู่แล้วนะครับสำหรับศิลาทอง โอ้โหวันนี้ถือว่าเรียนรัดเลยครับมาที่คาโจเนจาร์ด ผ่านไปก็ไปต่อแล้วครับถ้าไม่ผ่านก็กลับไปฟิตซ้อมมาใหม่
นี่ครับ ดูแล้วเพลินใจครับดูแล้วเข้าใจง่ายครับเป็นกีฬาครับดูกันที่อาวุธครับ ไม่มี5 4 3 2ครับไม่ส่งเสริมเกมการพนัน ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาอย่างที่เรียนไว้นะครับ ครับมาแล้วจิ้ม 1-2 เข้าไป
เจาะไปบริเวณพับนอกก่อนเลยครับโอ้โห
โอ้ย สายสวยครับ
ไม่ธรรมดาครับซ้ายของมาดี้
ยังไม่รีบครับทางด้านของศิลาทอง
ขยับออกซ้ายยังไม่ออกครับมาดี้
พยายามจะสับล่างนะครับศิลาทองสับเพื่อไม่ให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวนะครับสับพับนอกพับในไปด้วยครับ ครับอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับอย่าออกอาการนะครับแม่สปีดหมัดดีครับ มาดี้
ไม่รีบครับศิลาทองครับ ดูว่ามาดี้จะมายังไง คอยตั้งรับไว้ก่อนครับอ้าวโห มีเซครับ อาศัยความรวดเร็วว่องไวเลยครับมาดี้ อาจจะยังต้องจับทิศจับทางเลยครับ ชิงออกก่อนครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้า
เอาครับพับนอก เริ่มย้ำครับเอาคืนครับคืนมาคืนไปยังไม่ถึง อิหร่านรายนี้คล่องทีเดียวครับ โอ้
หมัดขวาครับ
ย ต้องนับครับถูกต้องครับตามกฎกติกามวยไทยนะครับ
โอ้โหเผลอแวบเดียวครับหมัดขวาศิลาทองมาจากไหนครับ
แม่นี่ครับเตะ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 ให้พะวงล่างนะครับ นี่ครับเราเขาเรียกว่าลักไก่ลักต่อยนะครับแบบนี้จิ้มขวาตรงทีเดียวครับ
แต่เวลายังพอมีครับสำหรับศิลาทอง เดินตามเข้าไปครับซ้ายนำ โอ้ย
ก็ฟื้นเร็วนะครับคุณมารุตร่างกายของมาดี้
นี่ครับสับล่างให้พะวงครับ
โอ้โห้
โอ ยหยุดแล้ว
แม่ลองอาจากเลยครับอาจากเลยครับแบบนี้อาจากแล้ว นี่เลยครับ โอ้ยหันข้างเลยครับยางแตกครับ
ไม่ได้มาจากปทุมเมืองกุ้งเต้นครับแต่ว่าเรียบ้ร้อยไปเลยครับ
โอ ร้องด้วยความเจ็บปวดเลยครับนี่นะครับ ทักษะของมวยไทยจะใช้นักแข้งเตะนะครับ แม่ขอโทษเลยครับขอโทษเลยครับนี่ครับ มารยาทของนักกีฬาบนสังเวียนเลือดครับนี่ครับขอโทษเพื่อนเลยครับ
โอ้หวดไปเต็มๆเลยครับศิลาทอง
ครับไม่เป็นไรครับปล่อยเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ ไปแล้วสะดุ้งให้เห็นครับแต่ว่าโดนสะสมมาอยู่แล้วนะครับ แล้วดูครับดอกสุดท้ายนี่แม่น้ำหนักมันทิ้งอยู่ต้นขาซ้ายพอดีครับ สังเกตนะครับดอกสุดท้ายครับ นี่กระโดดให้เห็นแล้วครับ เดี๋ยวดูครับพลิกตัวมายืนขาซ้ายขาเดียวด้วยครับปักเข้าไปครับขาขวายกโอ้โห ไปเลยครับ
เราได้ผู้ชนะในยกแรกเท่านั้นครับขอเสียงปรบมือให้ผู้ชนะจากมุมแดง
ศิลาทองศิษย์เอกอุบลครับน็อกมาดี้คาโจเนจาได้แค่ยกแรก